ผีสะอื้นมาซราอุยหัวใจสะออนผ่าตัดพัก 3 สัปดาห์ ข่าวร้ายรายวันของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยักษ์หลับแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ถึงตอนนี้น่าจะเหลือผู้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กไว้ให้ใช้งานเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเดียโก้ดาโลแบ็กชาวโปรตุเกสหลังจากที่นุสแซมาซราอุยต้องเข้ารับการผ่าตัดเล็กเพื่อรักษาอาการเต้นผิดจังหวะของหัวใจ และแม้ว่าไม่ใช่สถานการณ์ฉุกเฉินของแบ็กขวาชาวโมร็อกโก แต่ต้นสังกัดอย่างแมนยูไนเต็ดก็เลือกที่จะให้นักเตะเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการนี้ให้หายขาด ซึ่งน่าจะทำให้มาซราอุยต้องพักฟื้นหลายสัปดาห์ อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าการผ่าตัดครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับอาการที่เกิดขึ้น ขณะอยู่กับทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแม้ว่าจะเป็นอาการที่หัวใจเช่นเดียวกันก็ตาม มาซราอุยย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 12.8 ล้านปอนด์โดยแบ็คขวาชาวโมร็อกโกลงตัวจริงให้กับทัพปีศาจแดงทั้งหมด 7 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยมีสถิติดังนี้ ชนะ 2 เกม แพ้ 3 เกม เสมอ 2 เกม และเก็บคลีนชีทได้ 1 ครั้ง เข้าสกัด 21 ครั้ง สำเร็จ 48% ตัดบอลได้ 8 ครั้ง และดวลตัวต่อตัวชนะ 50% มาซราอุยเคยตรวจพบอาการผิดปกติที่หัวใจมาแล้วตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อเดือนมกราคมปี 2023 ที่ผ่านมา โดยแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นอาการอักเสบของเนื้อเยื่อหัวใจ ซึ่งเป็นผลมาจากการติดโควิด -19 และนั่นทำให้มาซราอุยต้องพักฟื้นนานถึง 3 สัปดาห์เลยทีเดียว ก่อนที่มาซราอุยจะกลับมาลงเล่นในเดือนมีนาคมปีที่แล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเก็บได้เพียง 8 คะแนนจากการลงสนาม 7 เกมแรกของฤดูกาล โดยโปรแกรม 3 นัดต่อไปที่มาซราอุยน่าจะพลาดลงสนาม ประกอบไปด้วยเกมที่ทัพปีศาจแดงเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ 19 ตุลาคม และเกมบุกไปเยือนเฟเนบาเช่ในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกวันที่ 24 ตุลาคม รวมไปถึงเกมที่ต้องบุกไปเยือนเวสต์แฮมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ ถือว่าเป็นข่าวร้ายรายวันของทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยทีเดียว ก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดหัวใจกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมไว้เช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้นะครับ สวัสดีครับ